ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ พี่นะครับไอฮาโดนะครับอ่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอน บัค บากี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นผลพระเออนั่นแหละนะครับผมน้องๆเห็นน้องๆที่ เข้ามาดู live stream พี่เขาถามว่าพี่ครับทำบัคบากี้ยังไงครับให้พี่ครับทำบัคแบบพี่ยังไงครับ แล้วพี่ก็จะพูดไปนะครับว่า ห้ามเหลี่ยม อืม นั่นแหละงงแล้วสิห้ามเหลี่ยมยังไง พี่ก็งงครับ โอเคมาเดี๋ยวพี่นะครับก็จะมาบอกกันนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปพี่นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันก่อนนะครับผมนะ แล้วพี่ก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะช่วงนี้พี่ไม่ได้ stream นะครับน้องๆ ก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับที่พี่ห่างหายกันไปนานนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยว่า เราต้องทำยังไงนะครับ สอนวิธีการทำก่อนเลยดีกว่าเนาะก็ วิธีการทำนะครับน้องๆก็ต้องแปลงร่างเป็นผลพระนะครับ น้องใช้ผลพระเออผลพระที่พี่แนะนำไม่ใช้นะ นะครับแล้วก็กระโดดพร้อมกับสลับเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ เช่นเราจะเอาเลขห้าหรือเลขสองเลขอะไรที่อยู่ล่างตรงเนี้ย ของเราเอาได้ทุกเลขเลยนะครับผมก็เลือกไปสักเลขหนึ่งนะกระโดดพร้อมพร้อมกับที่เราจะสับเป็นเลขไหนนะครับปึ๊บใช่ปะเช่นพี่สับเป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กด shift lock นะครับผม shift lock นะ shift lock แล้วก็กด A กับ D นะครับ A กับ D เนี่ยที่เดินซ้ายเดินขวานะครับห้ามกด W เดินหน้านะกับตัว S ถอยหลังนะครับ ก็ให้กดกระโดด A นะครับแล้วก็ D A กับ D A กับ D นี่ครับ หรือไม่ได้ก็ D ยาวๆก็ได้นะกด A ค้างยาวๆก็ได้นะครับแต่มันก็จะมีการที่ เราแบบยังไงอ่ะมันจะแบบ ทำให้มันช้านะครับเป็นของเซิร์ฟเวอร์นะครับมันจะไม่ให้เราทำบั๊กได้เร็วเกินเนาะมันก็จะหนืดหนืดด้วยนะครับแต่มันก็ช่วยได้นะครับกับการลงดันนะครับและที่พี่บอกว่าห้ามเหลี่ยมนะเออ เออแล้วที่พี่บอกว่าห้ามเหลี่ยมนะครับก็ หมายถึงนะครับเราห้ามแต่งตัวเหลี่ยมอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ดูก่อนปั๊บ นี่เนาะห้ามแต่งตัวเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ นี่เราห้ามแต่งตัวเหลี่ยมอย่างนี้นะครับเพราะถ้าแต่งตัวเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ต่อให้ทำร้อยวันพันปีแม่งมันก็ไม่ได้หรอกครับนะน้องๆหนูๆ นะครับกระโดดปุ๊บใช่ปะ นี่นะครับมันก็จะไม่ได้นะครับ พอกระโดดปุ๊บสับเป็นเลขหนึ่งอ่ะมันก็จะไม่ได้นะครับเพราะตัวมันเหลี่ยม นะครับผม เนี่ยพอตัวมันเหลี่ยมห้ามแต่งตัวเหลี่ยมอย่างนี้นะครับหนูๆน้องๆ โอเคนะครับแล้ว ที่เราต้องมาแต่งนะครับคือเป็นตัวเลโก้เท่านั้นนะห้ามแต่งตัวเป็นเหลี่ยมอ่ะแล้วถ้าผสมกันได้หรือเปล่า เดี๋ยวพี่จะลองมาดูนะครับถ้าผสมกันเหรอ ตัวนี้มันผสมหรือเปล่าวะ เพื่อแบบบางคนเอาแขนเหลี่ยมขาเหลี่ยมอันนี้ก็ไม่น่าจะได้มั้ง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
นะลองดูก่อนลองผสมนะครับ ปั๊บ ไม่ได้นะครับมันห้ามเหลี่ยมนะคนดูเออนั่นแหละนะครับผมก็ ใครทำได้หรือทำไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับคนดูเพื่อเป็นกำลังใจในให้ ไอหาดูทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันครับ คลิปหน้า บ๊ายบายครับ